สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง มโหสถบัณฑิตตอนที่หนึ่ง สุภนิมิต บุรุษอาชาไนยเป็นบุคคลหาได้โดยยากในโลก ท่านย่อมไม่เกิดในที่ทั่วไป ท่านเป็นนักปราชญ์บังเกิดในสกุลใด สกุลนั้นย่อมถึงความสุข เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพียงไม่ถึงร้อยปี แล้วต้องจากโลกนี้ไป เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เราต้องนับวันถอยหลังกันแล้ว เพื่อเตรียมตัวให้การเดินทางไปสู่สัมปรายภพ แม้เวลาที่เหลืออาจอยู่อาจเป็นระยะเวลาที่แสนสั้น แต่ก็เป็นช่วงที่มีคุณค่าและสำคัญที่สุดที่เราจะสั่งสมบุญบารมี สั่งสมเสบียงในการเดินทางไกลในสังสารวัฏ ชีวิตหลังความตายนั้นยาวนาน เราจึงต้องทำแต่กรรมดี เพื่อให้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า การประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน จะเป็นหลักประกันที่มั่นคงในการเดินทางไปสู่สัมปรายภพ พระรัตนตรัยนั้นเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ที่ให้ความอุ่นใจและปลอดภัยที่สุด ที่จะนำเราไปสู่สุคติทุกภพทุกชาติ จนเราจะหมดกิเลสเข้าสู่อายตนะนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุตกนิกายคาถาธรรมบทว่า บุรุษอาชาไนยเป็นบุคคลหาได้ยากในโลก ท่านย่อมไม่เกิดในที่ทั่วไป ท่านเป็นนักปราชญ์บังเกิดในสกุลใด สกุลนั้นย่อมถึงความสุข บุรุษอาชาไนยคือบุคคลที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิต เป็นพระโพธิสัตว์ผู้บัติขึ้นมาเพื่อฝึกฝนอบรมตนเอง บ่มบารมีให้แก่รอบ มีใจมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน เมื่อท่านเกิดมา ท่านจะตั้งใจสั่งสมบุญกุศล ทำแต่ความดีล้วนๆ ไม่ข้องเกี่ยวกับบาปอกุศล อันจะนำความทุกข์มาให้ ทั้งต่อตนเองและครอบครัว และวงศ์ตระกูล บุคคลประเภทนี้ ใช่ว่าจะเกิดที่ไหนก็ได้ ท่านไม่เกิดในที่ทั่วไป ด้วยท่านเคยสั่งสมบุญเก่ามาดี เมื่อเกิดทั้งทีจะเลือกเกิดในปาฏิรูปประเทศ ซึ่งเป็นประเทศสถานที่ที่เหมาะสมต่อการสร้างบารมี จะได้สั่งสมบุญบารมีให้แก่รอบ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ครอบครัวใด ได้บุรุษอาชาไนย ผู้มีบุญบารมีมาเกิด ครอบครัวนั้น ถือว่าโชคดี มีสิริมงคลเกิดขึ้น เหมือนอย่างเรื่องของ มโหสถบัณฑิต เรื่องมีอยู่ว่า เย็นวันหนึ่ง พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ได้นั่งประชุมกันในสภา กล่าวสรรเสริญพระคุณของพระบรมศาสดาว่า พระองค์เป็นผู้มีปัญญายิ่งใหญ่ มีพระปัญญากว้างขวาง มีพระปัญญาร่าเริง มีพระปัญญาลึกซึ้ง มีพระปัญญาดุจแผ่นดิน มีพระปัญญาหลักแหลม มีพระปัญญาว่องไว มีพระปัญญาแทงตลอดในสรรพสิ่ง สามารถครอบงำวาทะของเจ้าลัทธิอื่นๆได้ ทรงทรมานพราหมณ์เจ้าทิฏฐิ มี กุณฑตพราหมณ์ และวรัญชพราหมณ์เป็นต้น ทรงกลับใจผู้ปราชิก นักบวชนอกศาสนา ให้หันกลับมานับถือพระรัตนตรัย ทรงทรมานอมนุษย์ เช่นนาคหรือยักษ์ มีอวกยักษ์เป็นต้น ทรงเป็นครูของเหล่าพรหมและอรูปพรหม ด้วยพระปัญญาหาประมาณมิได้ เมื่อได้เวลาอันสมควร พระบรมศาสดาก็เสด็จมา และตรัสถาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอ นั่งสนทนาถึงเรื่องอะไรกันอยู่ เมื่อตัวแทนของภิกษุสงฆ์กราบทูลพระองค์แล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่พระตถาคต มีปัญญาหาประมาณมิได้ แม้ในอดีตกาล เมื่อญาณ ยังไม่แก่กล้า ยังบำเพ็ญ บุรพจริยา เพื่อประโยชน์แก่พระโพธิญาณ อยู่นั้น ก็เป็นผู้มีปัญญา มากเหมือนกัน จากนั้นพระองค์ทรงนำเรื่อง ในสมัยอดีตที่เสวยพระชาติเป็นมโหสถบัณฑิต ผู้กำลังบำเพ็ญปัญญาบารมีให้แก่รอบ มาตรัสเล่าให้เหล่าภิกษุสงฆ์ได้รับฟังกัน เรื่อง มโหสถบัณฑิตแห่งมิถิลานครนี้ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาว แต่มีเนื้อหาสาระ ที่น่า ศึกษามาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ปัญญา และ ปฏิภาณอันเฉียบแหลมของพระบรมโพธิสัตว์ แม้บางครั้งอาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน อาจเอาชีวิต เกือบไม่รอด แต่ท่านก็ยังมีจิตใจมั่นคง ใช้สติปัญญาเปลี่ยนวิกฤต มาเป็นโอกาสจนสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ทำให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ต่างแซ่ซ้องสรรเสริญ ภพชาติที่พระองค์เสวยชาติเป็นมโหสถบัณฑิตนี้ จึงเป็นภพชาติที่นักสร้างบารมีทั้งหลาย จะต้องศึกษา เป็นอย่างยิ่ง เพราะพระองค์ได้ทรงแสดง ความสามารถทางด้านปัญญา ไว้อย่างยอดเยี่ยม เมืองมิถิลานคร เป็นราชธานีของแคว้น วิเทหรัฐ เป็นมหานครกว้างใหญ่ไพศาล มีความอุดมสมบูรณ์ และคับคั่งไปด้วยผู้คน มีพระเจ้า วิเทหราช เป็นจอมราชัน ทรงปกครองประชาราษฎร์ ด้วยทศพิธราชธรรม มีพระทัยมุ่งที่จะอำนวย ความสุขความสงบร่มเย็น แก่พสกนิกรอย่างทั่วถึง พระองค์ ทรงแต่ง ผู้ที่ อุดมด้วยคุณวุฒิ และวัยวุฒิ มีความรู้ความสามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาราชการบ้านเมือง มีปุโรหิต ผู้ให้คำแนะนำ ศึกษาปรึกษาถึงสี่ท่าน มี นามตามลำดับอาวุโสคือ อาจารย์เสนกะ อาจารย์ บุกุสะ อาจารย์ กามิน และอาจารย์ เทวิน อาจารย์ทั้งสี่นี้ เหมือนเป็น สดุดสดมแห่งปัญญา ที่ค้ำจุนวิเทหรัฐและราชบัลลังก์ไว้เป็นอย่างดี ทำให้ปราศจากภัยทั้งภายนอกและภายใน จนกระทั่งพระเจ้าวิเทหราช ก็ยังทรงใฝ่พระทัยที่จะแสวงหา ผู้รู้บัณฑิตนักปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญ ในการต่างๆมาช่วยกันทนุบำรุงบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ใกล้ วัน รุ่ง วันหนึ่ง พระองค์ทรงสุบินว่าที่ท้องพระลาน ที่ท้องพระลานหลวงมีกองเพลิง ลุกขึ้นมูลละหนึ่งกอง รวมเป็นกองเพลิงสี่กอง แต่ละกองประมาณเท่าป้อมปราการ ของพระราชนิเวศ เป็นกองเพลิงโชติแสงรุ่งโรจน์สว่างไสว ผัดเกิด พลันเกิดมีกองเพลิง อีกกองหนึ่ง ผุดขึ้นมาท่ามกลางกองเพลิงทั้งสี่ กองเพลิงที่ห้านี้ มีจุดเริ่มต้นเป็นจุดเล็กๆ ประมาณเท่าแสงหิ่งห้อย ทว่าแสง พวยพุ่ง จากกลางพระลานหลวง ไปจรดถึงพรหมโลก แสงนั้นสว่างเจิดจ้าไปทั่วจักรวาล โชติช่วงรุ่งเรืองกว่าแสงใดๆ ความสว่างที่แผ่ขยายออกไปเป็นปริมณฑล ส่องกระจ่างยิ่งกว่าแสงดาว แสงจันทร์แสงอาทิตย์หรือสิ่งใดๆบนภาคพื้นดิน ในอาณาบริเวณโดยรอบ ทำให้ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย ขนาดเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด ก็สามารถมองเห็นได้กระจ่างชัด มหาชนชาวโลกพร้อมทั้งเทพยดาพรหม อรูปพรหม พากันน้อมนำของหอม และดอกไม้เข้ามาบูชากลองเพลิงนั้น แสงสว่างที่พวยพุ่งนั้น เย็นฉ่ำเหมือนแสงแห่งพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ มหาชนพากันห้อมล้อมเปลวไฟนั้นอย่างผาสุก ไม่มีใครได้รับความร้อน แม้เพียงขุมขนหนึ่ง ก็หาได้เป็นอันตรายไม่มีความเย็นอย่างน่าเป็นสุขน่าอัศจรรย์ทีเดียว พระเจ้าวิเทหราชทรงสุบินแล้ว ก็สะดุ้งพระทัยตื่น พลางรำพึงถึงพระสุบินตามปกติวิสัยของผู้นำว่า จะเป็นนิมิตร้ายหรือดีประการใด พระองค์มิอาจทรงทำนายได้ว่าจะเกิดอันตรายแก่บ้านเมือง หรือพระราชสมบัติ หรือจะมีเหตุการณ์อันเป็นมหามงคลเกิดขึ้น รุ่งเช้า ท่านราชบัณฑิต ผู้เป็นจตุสดมแห่งวิเทหรัฐ พากันเข้ามาเฝ้า ครั้นถวายบังคมแล้ว พระเจ้าวิเทหรัฐตรัสเล่าเรื่องพระสุบินให้ฟัง พลางรับสั่งว่า ท่านอาจารย์โปรดทำนายนิมิตนี้ทีเถิดว่า จะดีหรือร้ายประการใด ท่านเถนกะพิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนแล้ว ได้กราบทูลยืนยัน มั่นเหมาะว่าขอเดชะพระองค์ผู้สมมติเทพ กองเพลิงในสุบินที่ตรัสเล่าเป็นไฟเย็นปราศจากความร้อน ไม่มีลักษณะแผดเผาแต่ประการใด แม้บุคคลจะห้อมล้อมสัญจรไปมา ก็มิได้รู้สึกอาการเร่าร้อนกระวนกระวาย เพลิงในพระสุบินจึงเป็นเพลิงที่ให้ความร่มเย็นสงบสุขแก่มหาชน จึงเห็นด้วยเกล้าว่ากองเพลิงนั้นเป็นนิมิตแห่งผู้มีปัญญาญาณอันเจิดจรัสเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนอย่างแน่นอน กองเพลิงในท่ามกลางที่ปรากฏเริ่มเป็นจุดเล็กนี้ เป็นนิมิตนิมิตระบุถึงผู้มีบุญ มีปัญญาเอกอุดม ล่วงพ้นข้าพระพุทธเจ้าทั้งสี่ เป็นผู้ประดุจกองเพลิงโดยรอบ คอยปฏิบัติพระองค์ เป็นนับเป็นบัณฑิตคนที่ห้า รู้ผู้จะมาสู่พรหมสู่พระบรมโพธิสัมภารในเยาว์วัย บัณฑิตท่านนี้เป็นผู้ที่นิยมบูชาของทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย หาผู้เสมอเหมือนมิได้ทีเดียวพระเจ้าข้า เป็นคำทำนาย ของพระสุบินนิมิตของพระราชา ผู้จะได้บุรุษอาชาไนย มาเป็นบัณฑิตคู่บุญบารมี ที่จะช่วยเสริมให้ราชธานีของพระองค์ เจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวรยิ่งยิ่งขึ้นไป บุรุษอาชาไนยท่านนี้คือใคร ให้ทุกคน ติดตามในตอนต่อไป และให้หมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ให้สม่ำเสมอทุกวัน อย่าได้ขาด เราจะได้มีดวงปัญญาบริสุทธิ์เกิดขึ้น เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ทั้งทางโลกและทางธรรมกันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ